มาแล้วนะครับกับ Honda Civic FC คันนี้นะฮะราคาประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเยอะมากๆเลย และเป็นรุ่น Minor Change ด้วยสภาพสวยใหม่ครับ รุ่นนี้นะฮะสภาพสวยๆ แบบนี้นะฮะรุ่น Minor Change นะฮะแล้วก็ยอดจำหน่ายดีมากๆเลยกับ Honda Civic FC คันนี้ปี สองพันยี่สิบ เป็นสีดำทั้งคันก็จริงนะฮะไม่มีรอยขนแมวเลยนะ สภาพสวยน่าใช้งานครับฝากระโปรงกระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้า ไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนัก ไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ใช้งานแบบนี้นะและก็ที่สำคัญครับเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะอัตราการเร่งดีขับสนุกประหยัดน้ำมัน รองรับการเติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ด้วย ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับใครเอาไปใช้งานก็สามารถ service กับ Honda ที่ไหนก็ได้คันนี้ประวัติสวย service ศูนย์อุปกรณ์ครบครับด้านข้างเส้นสายอยู่ครบครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวรวมถึง Honda Lane Watch มือจับประตูนะครับมีระบบ Key Smart Entry นะฮะก็สามารถใช้งานง่าย แล้วก็สะดวกสบายต่อการเปิดปิดประตูด้วยนะ และคันนี้นะครับดีไซน์ของเขานะฮะดูสวยไม่ตกยุคเลยนะฮะมีการทำ glass coating มาด้วยผมเพิ่งสังเกตเห็นนะแล้วก็สีเนี่ยคือสวยงามมากๆเลย เปิดฝากระโปรงด้านท้ายขึ้นมาดู เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่เก็บสัมภาระนี่ดีมากๆเลยนะ อย่างคันนี้ไม่มีแบบว่ารอยเลอะเทอะเลย หรือว่า sealer อะไรต่างๆเนี่ยสภาพเดิมทุกจุดเลยเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยครับรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าใช้งานครับภายในตัวรถคันนี้นะครับเรียกได้ว่าดีไซน์สวยสปอร์ตน่าใช้งานครับและที่สำคัญคือเป็นเบาะหนังสีเบจนะฮะซึ่งไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยฉีกขาดสภาพสวยใหม่ หน้าจอตรงกลางออปชั่นต่างๆทันสมัยครับหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่เลยมีกล้องมองหลังให้ใช้งาน แล้วก็คันนี้ครับประวัติสวยสวิตศูนย์อุปกรณ์ครบมี book service ให้ตรวจสอบมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเจ้าของลำดับเดียวพวงมาลัยของเขาก็ตกแต่งด้วยวัสดุหุ้มหนังแบบนี้นะฮะเป็น สาม ก้านไม่มีรอยถลอกเลยนะใครสนใจนะครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นครับถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ one two auto ได้เลยที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ เรามี warranty ให้กับลูกค้าทุกท่านถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย one two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ